สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปตะลุยกินคลิปนี้เราอยู่กันที่ซอยสดใสบางแสน ผมจะพาเพื่อนๆไปตามหาร้านที่ผมเคยทานตอนสมัยเรียนมหาลัยที่นี่ จะมีร้านไหนกันบ้างไปดูกันนะครับ เราไปกันที่ร้านแรกกันเลย ร้านป้าอ้วนข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ ร้านนี้นะครับถือว่าเป็นร้านในตำนานของใครหลายๆคนเลยนะ สมัยที่ผมทานห้องยังไม่ติดแอร์แบบนี้เลย เมนูมีให้เลือกมากมายราคาเริ่มต้นที่ 40 บาท เมนูที่สั่งก็จะเป็นข้าวหมูกรอบ น้ำราดเค็มหวานหอมกลิ่นเครื่องเทศ หมูหนังกรอบเนื้อชุ่มฉ่ำอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เป็น signature ของทางร้านนะครับก็คือสลัดผักเสิร์ฟกันมาในแบบจานยักษ์เลยนะครับผมสั่งมาเป็นสลัดไก่ทอด ร้านนี้นะครับถ้าเกิดว่ากินไม่เก่งห้ามสั่งแบบพิเศษนะครับเพราะว่าเขาให้เยอะมาก และอีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดก็คือข้าวหน้าเป็ดในจานนี้ผมบวกหมูกรอบมาด้วย ในส่วนของรสชาติข้าวหน้าเป็ดของเขาคือดีมาก หนังกรุบเนื้อฉ่ำน้ำราดคืออร่อยที่สุดเลยในส่วนของหมูกรอบก็เด็ดไม่แพ้กัน ร้านถัดไปคือร้านเกาเหลาจับกัง สมัยก่อนนะครับร้านนี้เขาจะตั้งอยู่ข้างๆกำแพงศาลเจ้าในซอยสดใส เวลาอยากกินข้าวยำไก่ทอดข้าวยำหมูย่างผมจะนึกถึงร้านนี้ก่อนเลยข้าวยำไก่ทอดของเขานะครับคือให้เยอะมากจานนี้ 40 บาท ถ้าใครไม่เคยทานนะครับให้นึกถึงข้าวยำไก่แซ่บของ KFC ไว้ก่อน รสชาติจะคล้ายๆกัน และเขาก็มีน้ำจิ้มให้ด้วย ก็จะมีความเปรี้ยวหวานเผ็ดอยู่ กินแล้วนึกถึงสมัยตอนปีหนึ่งจังเลย อีกหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้านนะครับก็คือเกาเหลาจับกัง ก็จะเป็นเหมือนเกาเหลาเลือดหมู น้ำซุปโคตรอร่อยถ้วยนี้ราคา 50 บาท ไปที่ร้านถัดไปกันเลย ร้านไก่ต้มน้ำปลาร้านจะตั้งอยู่ข้างๆก๋วยเตี๋ยวหน้ามนเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นขวัญใจของหลายๆ คนเลยเพราะว่าร้านเนี้ยให้เยอะมาก ราคาจะเริ่มต้นที่ 40 บาท เดี๋ยวผมจะสั่งเมนูที่ผมเคยสั่งตอนสมัยเรียนนะครับก็จะมีคั่วกลิ้ง ไข่พะโล้แล้วก็ไก่ต้มน้ำปลาไก่ชิ้นนี้นะครับน่าจะมีความดื้อเพราะโดนตบไปหลายยกอยู่ และที่เด็ดของร้านนี้นะครับก็คือน้ำจิ้ม จะมีความเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด และที่สำคัญคือตักเองได้ตามใจชอบ ทานคู่กับไก่คืออร่อยมากคั่วกลิ้งก็รสชาติเดิมใช่เลยเหมือนเดิมเป๊ะได้กินของอร่อยจานเดียวมันจะไปพออะไร ผมสั่งมาเป็นไก่ต้มน้ำปลาบวกหมูกรอบ หมูกรอบนี้ให้คะแนนความชนะเลิศไปเลย10 เต็ม 10 ลืมรีวิวไข่พะโล้เลยเด็ดมาก เวลาหิวยามดึกก็คงหนีไม่พ้นร้านข้าวไข่เจียว ร้านนี้นะครับตั้งอยู่หน้าเซเว่นซอยสดใส มีท็อปปิ้งให้เลือกโคตรเยอะที่ผมสั่งก็คือไข่ 2 ฟองบวกท็อปปิ้ง 5 อย่าง ดูพี่เขาตีไข่ทอดไข่คือเพลินมากๆเลยนะร้านนี้ในระหว่างที่ยืนรอไปก็หอมไปน่ากินมากๆเลยพี่เขาทอดแบบใส่ใจมากเลยนะครับคือพลิกไปพลิกมาตลอด จะบอกว่าสมัยที่ผมเรียนนะครับซอยสดใสเนี่ยเป็นซอยที่รถติดยันเที่ยงคืนเลยนะมีคนผ่านไปผ่านมาตลอด แล้วในส่วนไข่เจียวที่ผมสั่งนะครับก็คือ 2 ฟองบวกท็อปปิ้ง 5 อย่าง ราคากล่องนี้อยู่ที่ 40 บาท บอกได้ว่าทอดได้กำลังพอดีเลยนะครับข้าวก็นุ่มไข่ก็อร่อย ร้านถัดไปนะครับผมคิดว่าเด็กมอบูต้องรู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวกัญชา ในสมัยนั้นผมเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวลูกพี่เอจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกรถพ่วงข้าง สมัยก่อนแกจะมาขายตอนตี 4 ตรงสามแยกริมกำแพงหน้าหอสุขสัมพันธ์ ใครที่เป็นสาย hang out นะครับ ส่วนใหญ่จะมาทานร้านนี้ก่อนเข้านอนกันประจำเลย ยิ่งเท้าความก็ยิ่งรู้สึกแก่ เราไปดูลูกพี่เอทำก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีเส้น มีผัก มีหมู มีตับ มีลูกชิ้น แต่ที่เด็ดของเขานะครับก็คือน้ำซุปเนี่ยแหละ มีความหวานนำกลมกล่อม มีความเป็นเอกลักษณ์หาทานที่อื่นก็ไม่เหมือนร้านนี้นะครับ ผมสั่งมาเป็นหมี่เหลืองพิเศษนะครับ ถ้วยนี้ 50 บาท สมัยก่อนนะครับผมทานถ้วยละ 25 บาท น้ำซุปกลมกล่อมหมูนุ่มมากๆ ใครเคยทานร้านนี้เม้นต์มาบอกกันที ร้านถัดไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทานขนมกันบ้าง เป็นร้านขนมโตเกียว ร้านจะตั้งอยู่หน้าเซเว่นซอยสดใส ร้านนี้นะครับจะมีคนมุงตลอดเวลาเลย มีคิวยาวมาก แต่ไม่เป็นไรครับผมรอได้ เพราะว่าสาวเยอะ โตเกียวอันใหญ่ๆนะครับจะอยู่ที่อันละ 10 บาท และถ้าเกิดว่าเป็นไส้เค็มนะครับอันเล็กๆจะอยู่ที่ 3 บาท ไส้หวานอันเล็กจะอยู่ที่อันละ 2 บาท การจะมาซอยสดใสนะครับแบบสะดวกสบายคุณจะต้องมาด้วยมอเตอร์ไซค์ ถึงปุ๊บจอดปั๊บอยากกินปั๊บจอดปุ๊บ ใครเคยเรียนที่นี่แล้วคิดถึงร้านไหนกันบ้าง เม้นต์มาบอกกันทีนะสำหรับคลิปนี้ผมได้เหมือนมาย้อนวัยกลับมาเป็นเด็กมหาลัยอีกครั้งแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ